สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะฮะที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าของเรา ใครสนใจกล้วยไม้เขาแกะเซตนี้นะครับผมแอดไลน์โทรมาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยนะครับผมกำลังผลิดอกนะครับผมเซตนี้เป็นกล้วยไม้เขาแกะบลูที่ทนแดดดอกหอมนะครับผมเลี้ยงง่าย เป็นกอแบบนางพญานะครับผมกำลังออกตาดอกแบบนี้เลย รูปดอกผมขึ้นให้หน้าคลิปแล้วนะครับผม เนี่ยครับกำลังออกตาดอกแบบนี้เลยนะ มันจะมีขายทั้งหมด 1 เซต2เซต3เซต4เซต5เซตมีทั้งหมด 5 ชุดนะครับผมราคาจะตามนี้เลยนะครับผมตามสภาพของงานตามสภาพของฟอร์มนะครับผมเป็นฟอร์มกอฟอร์มตั้ง แล้วก็ดอกโรยแล้วก็จะอีกราคาหนึ่งและดอกที่กำลังจะออกให้เห็นนะครับผมกำลังผลิตาดอกแบบนี้ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะ มาพบกับเซตแรกเลยนะครับผมกล้วยไม้เขาแกะบลูนะครับผมงานกอนะครับผมเซตแรกนะ เซตแรกนะครับผมจะได้ 1 กิ่งนี้นะครับผมไม่ใช่เล็กนะฮะ สองกอนี้ กำลังออกตาดอกหมดเลยนะครับผมสองกอนี้ ชึบ เดี๋ยว เนี่ยครับผมดอกกำลังออกมาหมดเลย เดี๋ยวจับเซตก่อนนะครับผม ใครอยากได้เห็นดอกปีนี้นะฮะไม่ต้องรอถึงปีหน้าชุดนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนเขาแกะบลูนะครับผมดอกหอมมาก แล้วก็มากอที่ 3 คืองานไม่ขี้เหร่นะฮะงานสวยเลย สวยและเป็น top form กอหมดเลยนะครับผมแล้วกำลังออกดอกนะฮะกำลังแทงตาดอกและเป็นฟอร์มสวย 3 กอนี้ 4 กอนะคะ และดอกกำลังผลิแบบนี้เลยนะครับ ดอกกำลังออกแบบนี้นะฮะ เซตนี้ได้ทั้งหมด 4 กอแบบนี้นะฮะ4 กอสวยแบบนี้เลยนะครับ เซตนี้นะครับผมราคาดอกกำลังจะออกให้เห็นเลย ราคาพร้อมส่งนะครับผมเซตนี้ผมปล่อยอยู่ที่ 1,700 บาทรวมส่ง โคตรคุ้มครับผมได้ 3 4 กอนะครับผมโคตรคุ้มเลยนะฮะ1,700 บาทรวมส่งนะฮะอันนี้เซตที่ 1 นะ ไปต่อเซตที่ 2 เลยครับผมเซตที่ 2 กระเถิบขึ้นมานะครับผมเซตแรก 1,700นะ ใครสนใจโทรมาแอดไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม เซตที่ 2 นะครับผมกอใหญ่อลังการ กอกลางๆ ไม่ใหญ่มาก แต่เป็นกอฟอร์มที่สวยฮะ สวยเลย ไม่ได้สวยเลยสวยมาก นะครับ เนี่ยครับเอาไปแปะติดต้นไม้ได้เลย เป็นพืชอิงอาศัยไม้รากอากาศนะครับผม เซตที่ 2 เป็นงานกอเดี่ยวเลยฟอร์มกอตั้งสวย ผมถ่ายคนเดียวขออภัยด้วยนะครับผมหากรูปออกมาไม่สวย แต่ผมยอมรับว่างานเซตนี้สวยมาก นะฮะดอกกำลังออกมาเลย เซตที่ 2 เป็นกอเดี่ยวๆโดดๆเลยครับผม กอนี้ปล่อยไปแค่ 1,500 บาทรวมส่งครับผม 1,500 บาทรวมส่งเซตที่ 2 นะ รวมส่งแล้วนะครับผมมีบริการเก็บปลายทางเซตนี้ 1,500 บาทรวมส่ง นะฮะกอสวย เป็นงานไม้กอเดียวนะครับผมงานไม้กอแบบนี้ครับผมกว่าเขาจะแตกได้แบบนี้เป็น 10 กว่าปี เซตนี้เซตที่ 2,500 บาทรวมส่งใครสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมมาเซตที่ 3 ครับผมงานกอเดียวโดดๆเหมือนกัน เซตที่ 3 งานกอเดียวโดดๆก็กำลังแทงช่อดอกเหมือนกัน กอก็สวยเหมือนกันครับผมมาเป็นแผ่นเลย เซตที่ 3 นะครับผมปล่อยอยู่ที่ราคา 1,200 บาทรวมส่งนะ 1,200 บาทรวมส่ง เซตที่ 3 1,200 บาทรวมส่งนะฮะ มาต่อเซตที่ 4 ดอกออกแล้วและโรยแล้วกอนี้ก็ใหญ่อลังการ นะครับผมกอนี้ก็ใหญ่อลังการกอนี้ขอเซตที่ 4 ขอ 1,100 บาทรวมส่งพอ เพราะดอกออกไปโรยแล้ว 1,100 บาทรวมส่งเซตนี้นะครับผมเซตที่ 4 นะฮะ 1,100 บาทรวมส่งนะ เซตที่ 1 อยู่ที่นะครับผม 1,700 บาทเซตที่ 2 อยู่ที่ 1,500 เซตที่ 3 อยู่ที่ 1,200 เซตที่ 4 อยู่ที่ 1,100 มาต่อเซตที่ 5 เลยกอฟอร์มยักษ์สวยอลังการของเรานะครับผมฟอร์มยักษ์สวยอลังการของเราปีกโอ้โหเป็นแพรเลยครับผมและเป็นไม้กอเป็นแผ่นเลยกำลังออกดอกแบบนี้นะ เซตที่ 5 ของเรานะครับผมกอใหญ่เป้งอลังการผมเอาแค่ 2,000 รวมส่งพอนะครับผมขายเอาทุนนะฮะผมเอา 2,000 รวมส่งพอนะครับผมเซตที่ 5 จะบอกว่าเป็นกอที่เป้งมากและอลังการมากนะครับผม อ่ะฮะใครสนใจกล้วยไม้เขาแกะนะครับผมกอใหญ่ๆแบบนี้เลยเซตที่ 5 คือ 2,000 รวมส่งพอนะครับผมใครสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม มีทั้งหมด 5 เซตนะครับผมเซตที่ 1 มีทั้งหมด 4 กอนะครับผมอยู่ที่ 1,700 บาทเซตที่ 2 1 กอนะครับผมสวยกำลังแทงช่อดอกแบบนี้นะครับผมอยู่ที่ 1,500 บาทรวมส่งนะฮะเซตที่ 3 1 กอเหมือนกันแต่ฟอร์มเล็กลงมานะครับผมอยู่ที่ 1,200 บาทรวมส่งนะครับผมเซตที่4นะครับผมดอกโรยแล้วก็กอใหญ่สวยเหมือนกันอยู่ที่ 1,100 บาทรวมส่งนะครับผมเซตที่ 5 ตัวแม่ของเราเลยผมคิดแค่ 2,000 รวมส่งกอใหญ่เป้งอลังการเขาแกะจริงๆครับผมเขาอภิมหาแกะนะครับผมอันนี้เป็นกล้วยไม้เขาแกะใบช้างนะครับผมไม่ได้เป็นเขาแกะธรรมดาเขาแกะใบช้างดอกเขาจะยาวนะครับผมช่อเขาจะยาวกว่าปกติมีดอกมาให้เห็นแบบนี้เลยดอกเริ่มออกแล้วนะครับผมและเป็นกำลังช่อตูมสวยๆนะครับผมถ้าใครเหมา5เซตเนาะ 1,000 2,000 3,000 4 5 6 7 ใครเหมา5เซตนี้ผมคิดแค่ 6,000 รวมส่ง 6,000 รวมส่งนี่คือคุ้มมากๆครับผม 5 เซตนี้จะได้ไปชมออกดอกเลยงามๆนะครับผม 6,000 รวมส่งนะ ราคาเต็มมันอยู่ที่ 7-8,000 นะครับผม ใครรับเซตนี้คือคุ้มมาก กอสวยได้เห็นดอก ดอกยังไม่โรยมีโรยแล้วแค่กอเดียว เขาแกะบลูดอกหอมนะครับผม เซตที่กำลังแทงตาดอกแบบนี้เลยนะครับผม เป็นไม้กอสวยทั้งหมดเลยนะครับผม มีทั้งหมด 5 เซตนะ ราคาตามที่ผมแจ้งในคลิปเลย พูดจาผิดพลาดสิ่งใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผม กำลังแทงดอกแบบนี้ทุกช่อนะฮะ ใครสนใจทักแชทแอดไลน์โทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่กดคนละไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนท่านด้วย ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรามีกล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะครับผมจัดจำหน่าย ใครอยากได้อะไรโทรมาไลน์มาแอดไลน์มาสั่งสอบถามได้นะครับผม วิธีการปลูกของเขาแกะเลย ถ้าได้ไปเป็นกอแบบนี้นะครับผมใครมีต้นไม้ผมแนะนำให้เอาไปมัดติดเลย ไม่ต้องมีวัสดุปลูกใด ๆ เลยนะครับผมเพราะเขาปลูกง่าย น้องเขาเลี้ยงง่ายนะครับผมและดอกหอมและทนแดดนะ ใครอยากได้แบบนี้คือโทรมาแอดไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรครับผมทวนราคาอีกรอบนะครับผมถ้าใครรำคาญผมต้องขอโทษด้วยนะ ผมจะขายของแล้วจะบอกราคาชัดเจนนะครับผมจะบอกราคาแบบชัดเจนเลย เซตที่1นะครับผม 1,700 บาท รวมส่งมีทั้งหมด 4 กอนะครับผมเล็กกลางใหญ่นะ เซตที่ 2 กอเดียวโดดๆ1,500 บาท รวมส่ง เซตที่ 3 กอเดียวโดดๆกำลังแทงช่อดอก 1,500 บาท รวมส่ง เซตที่ 4 ดอกโรยแล้วกอใหญ่สวยเหมือนกันนะครับผมปกติราคาเต็มเขาอยู่ที่ 2,300 ลดไปนะครับผมลดไปเลยแบบขาดทุนเหลือแค่ 1,100 บาท รวมส่ง เซตที่ 5 ดอกกำลังออกอลังการนะครับผมกอใหญ่เป็นโคตรพ่อโคตรแม่เขาแกะขออนุญาตใช้คำหยาบทีค่ะคือเซตที่ 5 นี้รับไปเลยกอนี้เพียง 2,000 บาทนะครับผมรวมๆทั้งหมดนี้ประมาณ 8,000 แต่ใครเหมานะครับผมคิดไปในราคาถูกๆเลยเพียง 6,000 บาทรวมส่งนะครับผม 6,000 บาทรวมส่ง โทรมาแอดไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมเอื้องเขาแกะบลูกล้วยไม้ป่าแท้หายากไม้ป่าแท้อีสานใต้ครับ